รอให้ ล็อก หน้าบ้าน มาฝั่งพี่ รออยู่เย็นเย็นเย็น
อุ้ย
ว่ามันโปรอะไรเฮียจริงอ่ะ
เจระวังนะ
ขยับมาเนาะสองตัว
เอาขวาตัวนึงเอาขวาตัวนึงพี่โอม
เจปั๊มยาปั๊มยา ที่บ้านแดงนะ ล็อกสวย
ในบ้านในบ้าน
ปั๊มยานะ
ตัวนึงนะใจ
เออดึงเลย เอามาลงมา เนี่ยเนี่ยเนี่ยปล่อยเลย ปั๊มยาปั๊มยาไว้
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บข้างล่างเจ็บ
ตัวท้าย ชั้นบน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  เฮ้ยไอ้เหี้ยชั้นล่างได้ ลงมา เออเฮ้ยไม่ได้แอซิด
การผลิต
เฮ้ย
วิ่งกลับ
สวย สวยสวย
ยิงยิงยิงให้มันหน่อยดิ กี่นี่
อยู่หลังบ้านแดงบางทีอยู่หลังบ้าน
บ้านแดงหมดเลยที
เข้าไปในบ้าน ไปชั้นสองดีกว่าทีดีกว่า
ไม่มีออปชั่นนะ สวยสวยสวยเหลือสาม
เหลือไอเล็กแคท
เออ
ไม่มีไหนเหรอ
ไอ้เพื่อนอ่ะ จะมาทิมฝั่งนี้
พี่ไม่เห็นวะ
กัดได้ที เพื่อนนะ
สวย Nice.
ที่บ้านเนินล่างเราเนี่ยล่างหนึ่ง
ทำไว้กูฉีกขวาอยู่
ไอ้
พี่เล่นซ้ายไปพี่เล่นซ้ายไป
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ขึ้นตรงๆให้
พี่อมเจอนะ
โอ้โหเกือบโดดไม่ทันเลยสัตว์ เฮ้ยไอ้ตรงกูอย่าสับกู โอ้โห แห้ง
แต่น็อก
เดี๋ยวเหนือขึ้นไป
ตายอยู่
ตาย
อยู่ในสโมกนะอยู่ในสโมกนะระวัง สวยสวยมาบนหัวมามากูมากู
จริงจริงจริง เอาล่วงไอ้สัตว์ ปล่อยกูพี่ปล่อยกูพี่ปล่อยกู
โอ้ยเหี้ย
ตะโกนเว้ยเราเข้าบ้านเลยสองตัว
ข้างล่างไม่ได้ไม่ได้ซ้ายมันมีซ้ายอยู่
เฮ้ยไม่ใช่มันมีเต็มเขาเลยเขาจะฟิวไหม
โอเคเข้าใจละ
สาม
หัวจะมาไป หัวดาวใช่ปะโอเค
ที่ไม่เอาจ่องวะ
โอ้ยตา
เหี้ยไม่อยากเอา
ได้ชุบกันแล้วนะที่ที่
ไม่ชุบไม่ชุบอ่ะมันมันผมผมยิงน็อกตรงนี้หนึ่งตัว
สวย ตัวนี้ตัวนี้
เราดูขวาหน่อยดิ
ดาวแล้วดาวแล้วดาวแล้ว ดาวแล้ว
ต้นไหนดาว ไอเวน ใครอีกอ่ะ
มันไปหมดยังอะพี่ เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
น็อกแล้ว
อุ้ยเห็นระเบิดเห็นระเบิดนี้
น็อกสองพี่
ไอ้เหี้ย
ดาวตัวนึง
ไอ้ตีเมืองไง
อยู่ใกล้อยู่ใกล้อยู่
ดาวดาวดาวตัวไกลดาว
ตัวท้าย
กูจะโดน report ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ซากมากพี่ซากมากซากมากใน smoke ใน smoke
เข้าบ้านเหรอ
เข้าบ้านไวจัง อุ้ยเอ้าพี่โกไปซ้ำดิ ดาวแล้ว
เออเย็ดแม่ มันจะเปิดประตูเข้าห้องน้ำเว้ยแล้วกูเล็งมันค้างกูกะจะรอจังหวะมันโดดออกจากห้องน้ำมันเปิดเสร็จปุ๊บ
เฮ้ยพี่เงียบก่อนเงียบก่อน
เข้าสะกบ
เอาไป
ดาวแล้ว
เออ
ปาก
ท้ายแล้วปะ
เอา
มีตัว ตลาดเกิดแล้วไอ้เหี้ยดัดฟ้า ปั๊มยาหน้ากู ตัวตามชั้นปะ
มาแบบว่า the fuck
มอเตอร์
มันจะค้าไปหนึ่งมันจะค้าไปหนึ่ง
อุ้ย
เต้นไปหนึ่งครับ
เออเข้ามันออกไป ไอเคชั้นสอง ต่อเลย
ดาวดิไม่มีเกาะไอ้เหี้ย
เห็นปะ
สวย อยู่บ้านฟาร์มอยู่บ้าน
ไอ้แล้วแล้วรีบหลบพ้น รีบหลบพ้นแล้ว
นี่ไงเกมไม